สวัสดีค่ะตอนนี้น้องเซย่าก็ถึง ที่วัดพระธาตุ
มีหนังตะลุงขายด้วย
แล้วก็มีตรงนี้ ก็มีดอก
มีดอกไม้ มีคนมาขายดอกไม้ เอาไปเร็ว
เขา ถ้าคุณนาเขาพาหมามา เราต้องเข้าไปในนั้นนะเราต้องไปวนก่อนนะคะ
ไปวัดพระ พุทธ
นี่ไงเข้าทางนี้เลย
ไปเร็ว
ระวังนะคะ ต้องระวังทิ่มนะ
ไป พระพุทธ ค่ะพระพุทธบาทจำลองนะคะ เซย่าซื้ออะไรไปฝากตาพันคะเนี่ย
ใส่กระจับ มังกรทอง แต่ว่าพี่เกง กับ แบบเนี้ยมันไม่เหมือนกัน
โอเค ต้องเชิดหนังตะลุง สวัสดีไข่นุ้ย <laughs> สวัสดีไข่นุ้ย ไหนไข่นุ้ย ป้าร้องด้วยดิ
ชาไข่มุกมาแล้วชาไข่มุก
หัวอ้อ ละอ้อ นั่นไง
ชี้แล้วชี้แล้วพี่โอ๊คชี้ได้ด้วย <laughs>
ซื้อยาชีเป็นไหมลูก
ป้าสอนเซย่าชี้หน่อยค่ะ
นี่ไง หนูชี้อย่างนี้ฟ้าถือ เนี่ยหนูถืออย่างนี้นะ นี่หนูอย่างนี้แล้วก็ชี้อย่างนี้ แล้วทำไมมันอยู่ของหนูอยู่อย่างนี้
<laughs>
นี่หนูอยู่อย่างนี้แล้วก็ชี้อย่างนี้
เออชี้ชี้
จับของมือเหรอ
นี่จับอย่างนี้
อันนี้ไม้ปลาเผานี่นา
หนูจับอย่างนี้หนูจับอันนี้อันนึง มาพี่อ้อ ว่าเพื่อนนี่ มึงนี่นะพอได้ อย่าให้กูโมโหนะ เถิบตายเลยเฮ้ยเลยเลยเลย
เดี๋ยวพังเดี๋ยวพังหยุดก่อนค่ะ
เล่นเลยค่ะ
มันไม่มีคนที่จะเล่น ตอนนี้ เหมือนเล่นอยู่คนเดียว เล่นดีกว่าตึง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 
<laughs>
นี่ไง ก็เนี่ยรถผมจอดอยู่นี่ไง